สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชูวิทย์มาแล้วลั่นเตรียมชี้เป้าให้ตำรวจแฉพิกัดบ่อน VIP ฉวยโอกาสเปิดไม่สนโควิดวันที่ 29 ธันวาคมนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรครักประเทศไทยได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุว่าช่วงนี้โควิด -19 กลับมาอาละวาดกรุงเทพมหานครสั่งปิด 4 พื้นที่เสี่ยงไม่ว่าผับบาร์อาบอบนวดสนามมวยบ่อนไก่แต่กลับมีพวกบ่อน VIP ฉวยโอกาสเรียกแขกเพราะชาวบ้านไม่มีที่จะไปเริ่มจากบ่อนที่ระยองแพร่กระจายจนตำรวจต้องขอความร่วมมือบ่อนทั่วประเทศปิดไปก่อนเพราะข่าวแรงโควิด -19 แพร่กระจายแต่ดันมีบ่อนแถวแจ้งวัฒนะของนายบ่อนคนดังเจ้าเก่าส.สมหมายไม่ให้ความร่วมมือเพราะลูกค้ากำลังมากรับทรัพย์ตลอดไม่สนโควิดจนถูกตำรวจคนจริงพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลสั่งบุกจับทลายให้หายซาเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งพิกัดบ่อนที่ยังไม่ยอมปิดไม่เชื่อฟังรัฐช่วงโควิดให้ครับก็ที่ผับบาร์อาบอบนวดเขายังปิดตามที่รัฐขอร้องในช่วงนี้ยอมให้ความร่วมมือเพื่อส่วนรวมพวกบ่อนก็อย่าทำเป็นหูทวนลมหัดดูน้ำขึ้นน้ำลงเสียบ้างน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าปิดไปก่อนอีกสักพักค่อยว่ากันทราบแล้วเปลี่ยนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ